สองพันยี่สิบห้า การอยู่รอดในป่าฤดูกาลที่ สิบสอง มาถึงแล้ว ยังคงเป็นสูตรที่คุ้นเคย รสชาติเดิม สถานที่แข่งขันในครั้งนี้คือทะเลทรายแอฟริกาที่ร้อนและแห้งแล้ง ผู้เชี่ยวชาญการอยู่รอดจะได้รับอนุญาตให้พกพาอุปกรณ์ที่จำเป็นเท่านั้น พวกเขาต้องแข่งขันกันในดินแดนที่โหดร้ายนี้เพื่อเอาชีวิตรอด เมื่อเทียบกับป่าฝนและหิมะในอดีต กฎการเอาชีวิตรอดในภูมิประเทศทะเลทราย เรียกได้ว่ายากระดับนรก ท่ามกลางความร้อนและความแห้งแล้ง พร้อมกับการเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายที่อันตรายถึงชีวิต ผู้เข้าแข่งขันจะเอาตัวรอดได้อย่างไร กฎเดิมใครอยู่รอดได้นานที่สุด จะได้รับเงินรางวัล ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ โดยสารเฮลิคอปเตอร์ของทีมงานที่หลบหนีมา ผู้เข้าแข่งขันสิบ คนถูกส่งไปยังจุดเริ่มต้นของแต่ละคน ผู้เข้าแข่งขันคนแรกชื่อว่าวิว ครั้งแรกที่เขามาอยู่คนเดียว ในดินแดนป่าเถื่อนนี้ จิตใจของเขายังไม่สงบ ไม่มีทีมงานไม่มีช่างภาพ ทุกงานต้องทำด้วยตัวเองทั้งหมด แต่โชคดีอย่างหนึ่งคือ จุดเกิดยังอยู่ริมทะเลสาบ ซึ่งหมายความว่าในช่วงแรกสามารถหาแหล่งทรัพยากรปลาได้มาก หลังจากสังเกตสภาพแวดล้อมรอบๆ เล็กน้อย วิวตัดสินใจไปที่ริมทะเลสาบเพื่อแก้ปัญหาน้ำดื่มก่อน ก่อนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันอย่างเป็นทางการ วิวเคยเป็นผู้ขนส่งสัตว์ มีหน้าที่ขนส่งสัตว์ป่าไปยังประเทศต่าง ฮ่าฮะทำให้เขาสนใจการเอาตัวรอดในธรรมชาติ ในเวลาว่าง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างที่พักพิง การทำกับดักหรือการติดตามสัตว์ ทักษะที่ใช้ในการเอาตัวรอด เขาก็เชี่ยวชาญทุกอย่าง ส่วนเรื่องการเข้าร่วมการแข่งขัน หลักๆ คือเพิ่งมีลูกชายคนหนึ่ง มีเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์นี้ ต่อไปก็สามารถเลี้ยงดูเขาให้โตเป็นผู้ใหญ่ได้ เนื่องจากน้ำในทะเลสาบมีแบคทีเรียอยู่มากแน่นอน ในสถานการณ์แบบนี้ไม่ควรดื่ม โดยไม่ระวัง ดังนั้นวิวจึงใช้ผ้าคลุมหัวกรองเล็กน้อย เมื่อเติมน้ำเต็มแล้วก็ต้องต้มให้เดือดก่อน สำหรับที่ตั้งแคมป์คืนนี้ เขาเลือกพื้นที่ราบ ใช้วิธีจุดไฟแบบรวดเร็วเพื่อก่อกองไฟเล็กๆ จากนั้นก็แค่รอให้น้ำเดือดก็พอ ระหว่างที่รอ วิวตั้งใจจะลองทำสายเบ็ดตกปลา เผื่อว่าจะตกปลาได้สักตัว ในขณะเดียวกัน ผู้เข้าแข่งขันคนที่สองชื่อว่าเคซี่ สิ่งที่ทำให้เขาพอใจคือ บริเวณที่เกิดมีแหล่งน้ำอยู่พอดีทำให้เขามีเวลาในการคิดเรื่องอื่นๆ ดังนั้นเคซี่จึงมาที่บริเวณรอบๆ สำรวจสภาพแวดล้อมพื้นฐาน ความคิดของเขาคือ ต้องตรวจสอบทรัพยากรรอบๆให้ดี ไม่เช่นนั้นอาจต้องย้ายที่อยู่ในภายหลัง นั่นแย่เลย เพิ่งเดินไปได้ไม่นาน เขาก็พบรอยเท้าบนพื้น จากการวิเคราะห์รูปร่าง น่าจะเป็นของเฟยเฟยในพื้นที่นี้ พวกนั้นมักจะออกมาเป็นกลุ่มและอันตรายมาก ไม่นานเขาก็พบร่องรอยการคลอดบนก้อนหิน เมื่อเข้าไปดมใกล้ๆมีกลิ่นเหม็นของสัตว์ตระกูลแมว ทำให้แคซี่ขนลุกซู่ทันที เขาตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะอยู่รวมกับสัตว์เหล่านี้อย่างไร ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันอย่างเป็นทางการ แคซี่อาศัยอยู่กับแฟนหนุ่มในชานเมือง ทั้งสองใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อหลีกหนีจากความเจริญของเมือง น้ำดื่มที่ใช้ก็เก็บจากน้ำฝน เป็นวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ทำให้เคซี่มีทักษะการเอาตัวรอดในธรรมชาติที่แข็งแกร่ง พร้อมกับความสามารถในการล่าสัตว์ที่ยอดเยี่ยม ส่วนเงินรางวัลจากการแข่งขัน เธอตั้งใจจะนำไปช่วยเหลือสัตว์ป่าให้มากขึ้น และยังอยากพิสูจน์ว่าผู้หญิงก็ไม่ได้ด้อยกว่าผู้ชายที่แข็งแรงในด้านนี้เลย ไม่นานเค ทางทิศตะวันตกบนหน้าผาข้างหน้า เขาพบกลุ่มสัตว์คล้ายลิง พวกนั้นเห็นเขาเป็นผู้บุกรุก จึงระมัดระวังตัวอย่างมาก ต้องเข้าใจก่อนว่าสัตว์พวกนี้มีอาณาเขตที่แข็งแกร่ง ถ้าโชคร้ายอาจมีสิบกว่าตัวมาหาเรื่องเขา ดังนั้นเคซี่จึงตะโกนเสียงดังเพื่อประกาศอาณาเขตของเขา หวังว่าวิธีนี้จะทำให้พวกมันตกใจชั่วคราว หลังจากเดินวนรอบหนึ่ง เคซี่ก็กลับไปยังจุดเริ่มต้น จัดการอีกด้านของแคมป์ ผู้เข้าแข่งขันคนที่สามชื่อพร แค่ดูจากรูปร่างที่แข็งแรงของเขา คาดว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญการเอาตัวรอดที่ซ่อนอยู่ มองไปรอบๆสภาพแวดล้อมสมบูรณ์แบบมาก แอ่งน้ำขนาดใหญ่แบบนี้เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่พื้นดินเต็มไปด้วยก้อนหินเล็กใหญ่ ภูมิประเทศแบบนี้มักจะเป็นพื้นที่กิจกรรมของงูหางกระดิ่ง ดังนั้นเวลาออกไปข้างนอกควรหาไม้ไว้สำรวจทาง ก่อนเข้าร่วมการแข่งขัน พรก็เป็นคนที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้ง มักจะไปสำรวจในป่าลึกบ่อยๆบางครั้งก็ไปสร้างที่พักบนภูเขา ทำกับดักล่าสัตว์ ดังนั้นในช่วงนี้ก็ได้ฝึกฝน ทักษะที่มีประโยชน์มากมาย เนื่องจากอายุเกือบ สี่สิบ แล้ว ยังไม่ได้แต่งงาน เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อจัดงานแต่งงานให้แฟน มองไปรอบๆที่ริมทะเลสาบ น้ำที่นี่ขุ่นมากจนไม่สามารถดื่มได้ ดังนั้นพรจึงวางแผนที่จะขุดหลุมข้างๆ เพื่อกรองน้ำ แม้ว่าจะไม่สามารถกำจัดแบคทีเรียได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากกรองแล้วนำไปต้มก็สามารถดื่มได้ โดยรวมแล้วก็ยังมีประโยชน์อยู่บ้าง คนที่สี่ที่เข้าร่วมคือจี๊ดอายุ สามสิบห้า ปี เช่นเดียวกัน บริเวณจุดเกิดของเขามีทะเลสาบขนาดใหญ่ล้อมรอบ เพิ่งจะลงพื้นที่ ยังไม่ได้แก้ปัญหาที่พักและน้ำดื่ม จิตก็ตั้งใจไปตกปลาที่ริมทะเลสาบก่อน ตามที่เขาบอกอาหารสำคัญกว่าปัจจัยอื่นๆก่อนเข้าร่วมการแข่งขัน เขาเป็นเพียงนักเดินทางธรรมดาคนหนึ่ง หลังจากได้เที่ยวชมความงดงามของโลกหลายแห่ง ก็ได้เป็นผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการการค้ากลางแจ้ง เมื่อเทียบกับความแข็งแกร่งทางร่างกาย จิตยังรู้สึกว่าตัวเองมีความได้เปรียบทางด้านสมอง เมื่อมีโบนัส เขาก็สามารถซื้อที่ดินเพื่อทำฟาร์มได้ จากนั้นจิตก็ไปหาแมลงตั๊กแตนในพุ่มหญ้า เมื่อเด็กๆมาถึงริมทะเลสาบก็เริ่มตกปลาที่ยาวนาน น่าเสียดายที่ปลาบริเวณนี้จับยากจริงๆ ยืนดูที่ริมทะเลสาบอยู่นานก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้วยความจำใจ จิตต้องหามะพร้าวทะเลทรายมาทำอาหาร ย่างเล็กน้อย หลังย่างต้องทำความสะอาดหนามออก ลองชิมดูไม่คิดว่ารสชาติดีทีเดียว เติมพลังได้เล็กน้อย เขาตั้งใจจะนอนพักสักครู่ ในขณะเดียวกันที่ฝั่งของพร หลังจากพยายามมาตลอดบ่าย เขาก็ได้สร้างที่พักชั่วคราวเสร็จก่อนค่ำ เนื่องจากวันแรกทุกคนไม่มีแรงมากพอที่จะสร้างบ้าน ทุกคนก็เลยปูผ้ากันน้ำแล้วพักผ่อน ส่วนเคซี่นั้นยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ นอนบนพื้นก็สามารถพักค้างคืนได้ พอตกกลางคืน รอบๆมีเสียงสัตว์ป่าดังไปทั่ว นี่จะเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องคุ้นเคยในอีกหลายสิบวันข้างหน้า แต่เมื่อผู้เข้าแข่งขันคนอื่น เตรียมตัวพักผ่อน ผู้เข้าแข่งขันหญิงอีกคนหนึ่งชื่อเคที่ แต่กลับตกปลาใหญ่ได้ ไม่คิดเลยว่าวันแรกก็สามารถตกปลาตัวใหญ่แบบนี้ได้ ถ้าเป็นแบบนี้แหล่งอาหารที่นี่คงอุดมสมบูรณ์มาก รีบมาที่ริมทะเลสาบเพื่อจัดการเกล็ดและเครื่องใน เคที่ก็นั่งลงกับพื้นเพื่อเพลิดเพลินกับมื้อดึก จนกระทั่งเช้าวันถัดมา เขายังเก็บผลไม้ป่ามาโดยเฉพาะเพื่อเสริมวิตามินที่จำเป็น แตกต่างจากผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆที่อยู่ในงาน เคที่เป็นชาวออสเตรเลียโดยกำเนิด เขาเปิดโรงเรียนสอนทักษะการเอาชีวิตรอดด้วยตัวเอง และดำเนินการมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้ว ดังนั้นในฐานะครู ในเรื่องทักษะการเอาชีวิตรอดเขาไม่มีข้อบกพร่องเลย งานฝีมือเล็กใหญ่เขาสามารถทำได้ทั้งหมด เพราะได้รับอิทธิพลจากพ่อ เขาเคยอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งมาก่อน ดังนั้นสถานที่ในครั้งนี้จึงถือว่าเป็นข้อได้เปรียบสำหรับเขา ขณะที่เขานั่งอยู่บนพื้นเก็บผลไม้ป่า จู่ๆก็มีหมูป่าตัวหนึ่งวิ่งผ่านไปไกลๆ เคที่หยิบธนูขึ้นมาแล้วค่อยๆเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง แต่ผลลัพธ์คือหมูป่าตัวนั้นก็รู้ตัวเร็วมากรีบวิ่งหนีไปอีกทางจนหายลับไป ตามรอยหมูป่าไป เขาพบเส้นทางกว้างใหญ่บนเกาะสัตว์ จากที่เห็นเพียงเท่านี้ คาดว่าน่าจะมีสัตว์จำนวนไม่น้อยผ่านเส้นทางนี้ นี่ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเคที่อย่างแน่นอน ในอนาคตคงจะได้มาดักล่าสัตว์ที่นี่บ่อยๆ ในขณะเดียวกันทางฝั่งของวิว เช้าวันนี้เขาถูกเสียงดังจากบนยอดเขาปลุกทำให้เขาต้องขึ้นไปสำรวจสถานการณ์บนภูเขา เขาเคยเจอสัตว์ป่ามาหลายชนิดแล้วแต่สัตว์อย่างพวกตัวนี้เขาแทบไม่เคยเห็นมาก่อน ว่ากันว่าถ้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเขาแล้วจะยากที่จะหลุดพ้น พกธนูมาเดินรอบๆบริเวณนี้ ด้วยพลังที่เหนือธรรมชาติระดับ สองจุดห้า ของตัวเอง วิวก็พบเจอแอนทิโลปตัวหนึ่งอย่างรวดเร็ว แต่ยังไม่ทันที่เขาจะลงมือทำอะไร แอนทิโลปตัวนั้นก็เห็นเขาและวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าสัตว์ในบริเวณนี้จะฉลาดมาก การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการล่าสัตว์ และที่สำคัญคือเพิ่งเริ่มต้น ถึงแม้จะจับสัตว์ล่าเหยื่อขนาดนี้ได้ ตามอุณหภูมิปัจจุบันก็ไม่สามารถเก็บรักษาได้เลย ดังนั้นวิวจึงใช้ที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ล่าสัตว์ของเขา มาที่ฝั่งของพร ไม่คิดเลยว่าบ่อกรองที่ขุดไว้เมื่อวาน ตอนนี้ถูกน้ำในทะเลสาบท่วมไปแล้ว ดูเหมือนว่าวิธีนี้จะมีความแตกต่างเล็กน้อย ดังนั้นพรจึงหยิบผ้าคลุมหัวของตัวเองออกมา เพื่อใช้กรอง หลังจากกรองเบื้องต้น น่าจะลดสิ่งสกปรกและแบคทีเรียได้มากจากนั้นเขาก็จุดไฟและเริ่มต้มน้ำ และในวันถัดมาก็สามารถดื่มน้ำจืดได้สำเร็จ ในขณะเดียวกันก็ไปที่ฝั่งของเคซี เมื่อคืนเขานอนอยู่บนแผนกกันน้ำทั้งคืน ไม่คิดว่าตื่นขึ้นมาจะเจอเรื่องมากมาย ยังมีแรงทำวิดพื้นอีกด้วย พักสักครู่หนึ่ง เขาก็หยิบธนูออกไปล่าสัตว์ ไม่คิดว่าเพิ่งเดินผ่านบ่อน้ำบนภูเขา ก็เห็นละมั่งตัวหนึ่งบนหน้าผาไกลๆ ดูจากขนาดตัวแล้ว น่าจะหนักร้อยกว่ากิโล น่าเสียดายที่เจ้าหมอนั่นอยู่ไกลเกินไป ตามแรงของธนูแล้วยิงไม่ถึงแน่นอน ด้วยความจำใจ เขาจึงทำได้แค่มองดูละมั่งตัวนั้นจากไป แต่บางครั้งโชคก็มา จนไม่อาจหยุดยั้งได้จริงๆ เดินต่อไปยังไม่ทันไร เคซี่ก็พบหมูป่าอีกตัวในพุ่มหญ้า ในขณะที่อีกฝ่ายยังไม่ทันสังเกตเห็นตัวเอง เขาเล็งเป้าหมายแล้วดึงคันธนูจนสุด โอ้พระเจ้าฉันได้คำแล้ว เขายังไม่ล้ม โอ้โห ไม่คิดเลยว่ากดครั้งเดียวจะยิงเป้าหมายได้สำเร็จ ต้องบอกเลยว่าความแม่นยำนี้เหนือชั้นจริง ฮ่าฮ่าหลังจากถูกยิงแล้วอยู่จูก็ล้มลงทันที ไม่คิดเลยว่าเพิ่งเริ่มต้นก็ล่าสัตว์ใหญ่ได้เยอะขนาดนี้ เคซี่ก็พูดตรงๆ ว่านี่เป็นผลจากความพยายามของเขาเอง ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือ ต้องรีบหาวิธีนำเนื้อหมูกลับไปที่แคมป์ คิดว่าคงแบกกลับบ้านได้เลย แต่จริงๆแล้วไม่ง่ายอย่างที่คิด ผลลัพธ์คือยุ่งอยู่ตั้งนานแต่ขยับไม่ได้เลย ขนาดตัวใหญ่ขนาดนี้อย่างน้อยก็มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อย อย กิโลกลัวว่าซากจะดึงดูดสัตว์นักล่า เคซี่จึงต้องใช้มีดเล็กควักเครื่องในออกมาโยนทิ้ง จากนั้นก็ตัดขาหลังทั้งสองข้างออก และสามารถแบกเนื้อหมูกลับไปที่แคมป์ได้สำเร็จ ต่อไปก็สามารถทำอาหารได้อย่างสบายใจ ใช้ไม้สร้างเตาย่างง่ายๆขึ้นมา ชิ้นนี้เนื้อสันในที่เหนียวนุ่มเต็มที่คืออาหารเย็นวันนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าเนื้อที่เหลือจะไม่เน่าเสีย เขาวางแผนที่จะห่อเนื้อในส่วนที่กันน้ำได้อย่างมิดชิด ตอนกลางคืนต้องวางไว้ใกล้ๆ ไม่เช่นนั้นอาจถูกสัตว์ที่ด้อยกว่าโจรกรรมได้ ไม่นานหมูย่างที่หอมกรุ่นก็ออกจากเตาได้อย่างราบรื่น ลองชิมสักคำก็ยังคงกรอบอร่อยเหมือนเดิม รสชาตินั้นไม่ผิดหวังแน่นอน แต่พอกินไปได้ครึ่งหนึ่ง แคซี่ก็คิดขึ้นมาได้ว่าเขาพกเกลือมาด้วย ต้องบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในอุปกรณ์สำคัญของเขา เมื่อโรยเกลือลงบนเนื้อย่าง รสชาติก็พุ่งขึ้นไปอีกระดับทันทีที่สำคัญคือเกลือยังช่วยให้ร่างกายได้รับแร่ธาตุที่จำเป็นอีกด้วย นี่ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับการเอาชีวิตรอด ดูเหมือนว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ฉันสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ เวลาผ่านไปถึงวันที่สาม จิตตอนนี้กินไปแค่ชิ้นเดียวของกระบองเพชร เขาต้องใช้ช่วงเช้าที่อากาศเย็นสบาย ไปที่ริมทะเลสาบเพื่อหาอาหาร จบ ลองดูใต้ก้อนหินว่ามีปูหรืออะไรแบบนั้นไหม แต่ในที่แบบนี้ก็คงพอเดาได้อยู่แล้ว ปูกุ้งแม่น้ำอะไรพวกนี้คงหาไม่เจอแน่ เขาเสียเวลาไปทั้งเช้าแต่ก็ยังไม่ได้อะไร แต่ระหว่างทางกลับไปที่แคมป์ จิตจู่ๆก็รู้สึกเหมือนท้องไส้ปั่นป่วน เขาวางกล้องลงแล้วอาเจียนอยู่นาน นี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดีเลย การอาเจียนสามารถทำให้เกิดการขาดน้ำ และร่างกายอ่อนแอได้ง่าย จิตสงสัยว่าอาจจะเป็นเพราะกินกระบองเพชรเมื่อวานนี้ มีปัญหา เขาจึงจำเป็นต้องนอนพักที่แคมป์เพื่อดูอาการ จนถึงตอนเย็นอาการยังไม่ดีขึ้น สิ่งที่อยู่ในท้องก็ถูกอาเจียนออกมาจนหมด จนถึงตอนกลางคืน เขายังรู้สึกว่าร่างกายไม่สบายมาก ถึงขั้นเริ่มมีอาการหนาวสั่น ปวดเมื่อยตามร่างกายทนฝืนร่างกายแบบนี้ตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเช้าวันที่สี่ อาการกลับยิ่งแย่ลงกว่าเดิม ทำให้จิตเริ่มสงสัยว่าตัวเองอาจจะป่วย ดังนั้นเขาเริ่มสงสัยว่าจะสามารถอดทนต่อไปได้หรือไม่ พร้อมกับความเจ็บปวดอย่างรุนแรง จี๊ดตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ดาวเทียมออกมาในที่สุด This is a Jet I am officially tapping it ไม่นานนักเรือยอชต์ก็แล่นมาด้วยความเร็ว เมื่อเผชิญหน้ากับกล้อง จี๊ดกล่าวว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากอยู่ต่อ ปัญหาคือปวดท้องจนแทบจะทนไม่ไหว ก่อนที่จะมา เขาสัญญากับครอบครัวว่าจะกลับไปอย่างครบถ้วน เขาไม่กล้าเอาชื่อเล่นของตัวเองมาเป็นประกัน ดังนั้นเขาเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว จิตเตอร์กลายเป็นผู้เข้าแข่งขันคนแรกที่ถอนตัวตั้งแต่เริ่มต้น และต่อไปนี้คือช่วงเวลาที่เหล่าตัวท็อปจะปรากฏตัว ยังมีผู้เข้าแข่งขันอีกห้าคนที่ยังไม่เผยตัว แต่ละคนเก่งจนเกินคาด ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยทรัพยากรสัตว์ป่ามากมายเช่นนี้ ความท้าทายของผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเพิ่งจะเริ่มต้น Alone ซีซั่นสิบสอง ได้เปิดบทใหม่อีกครั้ง ผู้เข้าแข่งขัน สิบ คนเผชิญหน้ากันในทะเลทรายแอฟริกา บนแผนที่ใหม่ที่เต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมสุดโหดและสัตว์ร้าย มีบางคนที่เริ่มเกมก็ล่าสัตว์ได้เนื้อหมูและวัวหนักร้อยปอนด์ทำให้ได้โปรตีนอย่างอิสระ ยังมีผู้เข้าแข่งขันที่ตกปลาป่าหนัก เจ็ดถึงแปด กิโลกรัมได้ เนื้อปลารมควันเต็มบ้านจนกินไม่หมด ในสถานการณ์ที่มีทรัพยากรอาหารรอบๆอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ ใครที่ยิงสัตว์ใหญ่ได้ คนนั้นก็จะได้เป็นผู้นำล่วงหน้า เมื่อเวลาย้อนกลับไปสี่วันก่อน บาฮาเป็นผู้เข้าแข่งขันคนที่หกของฤดูกาลนี้ มองเห็นเฮลิคอปเตอร์ห่างออกไปเรื่อย ฮ่าฮ่าหมอนี่กลับเริ่มป้องกันไฟอีกครั้ง เริ่มตะโกนเสียงดังอยากออกจากที่นี่ ต้องบอกว่าเรื่องผลลัพธ์ของรายการยังคงเป็นคุณ มองไปรอบๆจุดเกิดมีทะเลสาบใหญ่ โชคดีที่สถานการณ์ไม่ได้แย่มากนัก ก่อนเข้าร่วมการแข่งขัน บาฮาเคยเป็นพนักงานรถไฟพาร์ทไทม์และเคยปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดน แถบตะวันออกกลางเป็นเวลาสองปีครึ่ง ดังนั้นเขาจึงได้รับการฝึกฝน ทักษะการเอาตัวรอดในธรรมชาติอย่างมากมาย เหตุผลที่เขามาเข้าร่วมการแข่งขัน ก็เพื่อครอบครัวเป็นหลัก หลังจากที่เกษียณแล้วเงินเดือนก็ไม่มากนัก แต่ละเดือนต้องพึ่งเงินช่วยเหลือเพื่อประทังชีวิต ดังนั้นเมื่อมีเงินห้าแสน บาทก็สามารถพักผ่อนอย่างสบายใจได้เลย หลังจากนั้นบาฮาก็ปักไม้ลงบนพื้น เพื่อใช้ในการหาทิศทาง เขาต้องการสร้างที่พักของเขาให้หันไปทางทิศเหนือให้มากที่สุด หันหน้าไปทางทิศใต้และเป็นที่เดียว ที่สามารถรับแสงแดดในตอนเช้าได้อยู่ฝั่งตรงข้ามของทะเลสาบ ดังนั้นบาฮาจึงตั้งใจที่จะสร้างแคมป์ที่นั่น แต่สัมภาระมากมายก็ทำให้เขาต้องไปกลับ หลายรอบผู้เข้าแข่งขันคนที่เจ็ดชื่อว่าเนธาน เขากำลังจับตั๊กแตนบนพื้นเพื่อใช้เป็นเหยื่อตกปลา สำหรับเขาแล้วเป้าหมายในการมาที่นี่ก็คือการหาอาหารให้พออิ่มท้อง แค่มีอาหารกินทุกวันก็สามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้ หลังจากหาเหยื่อได้แล้ว เขาก็ไปที่ริมทะเลสาบเพื่อเริ่มตกปลา ไม่ต้องพูดมาก นี่เป็นงานที่ใช้เวลามากอีกงานหนึ่งแน่นอน ในชีวิตประจำวันเนธานชอบการเอาตัวรอดกลางแจ้งมาก เพราะพ่อของเขาเคยเขียนหนังสือเล่มหนึ่งโดยเฉพาะคู่มือเอาตัวรอดในป่า ได้รับอิทธิพลจากเขา เนธานหลงใหลในทักษะการเอาตัวรอดในป่าอยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพเลยทีเดียวประเด็นคือ ลุกพี่ชายเคยเอาตัวรอดในฤดูกาลที่สิบได้ไม่กี่วัน แต่ไม่ได้คว้าแชมป์ทำให้เนธานรู้สึกเสียดายมาตลอด ดังนั้นครั้งนี้เขาจึงลงสนามด้วยตัวเอง มุ่งหน้าสู่สนามรบตั้งเป้าจะคว้าเงินรางวัล ห้าแสน บาทกลับบ้าน หลังจากจัดการสายเบ็ดเรียบร้อยแล้ว เขาก็เริ่มสร้างที่พักอาศัย วัชพืชในรอยแยกของหินเหล่านี้ เป็นวัสดุที่ยอดเยี่ยมสำหรับปูที่นอน เนธานได้จัดตั้งแคมป์ไว้ด้านลมใต้ของพุ่มไม้เพื่อให้มีร่มเงาและเย็นสบาย แถมยังช่วยบังลมได้เล็กน้อย หลังจากจัดเตียงเสร็จก็ลองนอนดู โดยรวมแล้วสามารถพักอยู่ที่นี่ได้สักระยะ จากนั้นเนธานก็ไปที่ริมทะเลสาบเพื่อตรวจสอบสายเบ็ด ต้องบอกเลยว่านักตกปลามืออาชีพนี่มันต่างกันจริง ฮ่าฮ่าเพียงแค่ครึ่งชั่วโมง เขาก็สามารถตกปลาฮูซุนตัวหนึ่งได้สำเร็จ แม้ว่าขนาดจะไม่ใหญ่มาก แต่ก็พอสำหรับกินได้สองวัน ในขณะเดียวกัน บาฮากำลังเดินไปยังอีกฝั่งของทะเลสาบที่นี่มีรอยเท้าของสัตว์มากมายคาดว่าทรัพยากรอาหารในบริเวณนี้น่าจะมีไม่น้อย หลังจากเดินทางมาเป็นเวลาสองชั่วโมง ในที่สุดก็ถึงจุดหมายปลายทาง ตอนนี้บาฮาไม่ได้ดื่มน้ำจืดมาแล้วสองวันสองคืน เนื่องจากมั่นใจในความสามารถของตัวเองมากเกินไป ในบรรดาผู้เข้าแข่งขันสิบ คน เขาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้พกหินจุดไฟมา ดังนั้นเพื่อที่จะดื่มน้ำ เขาจึงต้องหาวัสดุเพื่อทำเครื่องเจาะด้วยมือ ตามหลักการแล้ว ในสภาพแวดล้อมที่แห้งแบบนี้น่าจะใช้ชีวิตได้ง่าย แต่หลังจากทำเครื่องมือเจาะเสร็จ ถูไปหลายสิบครั้งเพื่อจุดไฟ ยังไงก็จุดไม่ติด กว่าจะมีควันสีฟ้าลอยขึ้นมา แต่สุดท้ายก็เสียแรงเปล่า ตามปกติที่ผ่านมา เมื่อถ่านหินจุดไฟผู้เข้าแข่งขันส่วนใหญ่ก็ออกจากสนามไปก่อน ในสถานการณ์แบบนี้บาฮาจะทนได้นานแค่ไหนกัน เมื่อคืนที่หนาวเย็นกำลังจะมาถึง เขารีบปูผ้ากันน้ำอย่างรวดเร็ว แม้แต่เวลาสร้างเต็นท์ก็ไม่มีพอ เมื่อความมืดเริ่มปกคลุม ผู้เข้าแข่งขันคนที่เจ็ด โคตัน พอเริ่มมาก็เล่นไม้เด็ดทันที เมื่อกี้กำลังจะนอนอยู่ จู่ๆก็มีแรงดึงจากเบ็ดตกปลา พอดึงขึ้นมาดู ปรากฏว่าเป็นปลาตัวใหญ่แบบนี้ ผู้เข้าแข่งขันที่ได้กินเนื้อปลาในช่วงเริ่มต้นมีไม่มากนัก เพื่อป้องกันไม่ให้เนื้อปลาเสีย เขาจึงหั่นมันเป็นชิ้นหนาๆ แล้วนำไปตากบนกิ่งไม้ แบบนี้พรุ่งนี้เช้าก็จะได้กินปลาแห้ง ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันโคตันเป็นช่างไม้ และยังเป็นนักยิงธนูและนักล่ามืออาชีพ การออกล่าสัตว์เป็นรายได้หลักของเขา สัตว์ทั้งเล็กและใหญ่ เขาก็จับได้หมด เคยลุยเดี่ยวไปจับหมีสีน้ำตาลปักกิ่ง และหมาป่าโตเต็มวัย เขาเก่งเรื่องล่าสัตว์กลางแจ้งอย่างน่ากลัว เพื่อให้ภรรยาของเขามีสภาพแวดล้อมการใช้ชีวิตที่ดีพอ เขาจึงสละเวลามาเข้าร่วมการแข่งขัน เนื่องจากเมื่อคืนได้โปรตีนล่วงหน้า เช้าวันนี้โคตันจึงนอนหลับจนถึง สิบโมงเช้า ในขณะที่แดดกำลังสดใส สายเลือดนักล่าของเขาเริ่มพลุ่งพล่านอีกครั้ง ดังนั้นแม้ที่พักพิงยังสร้างไม่เสร็จ เขาก็ออกไปล่าสัตว์พร้อมธนูทันที เพิ่งเดินขึ้นเขาไปได้ไม่นาน เขาก็เห็นมีแพะภูเขาสองตัววิ่งผ่านหน้าผาไป ทำให้คอนตันสนใจทันที ดูเหมือนว่าทรัพยากรสัตว์ในบริเวณนี้น่าจะมีไม่น้อย คนที่ตื่นเช้าไปล่าสัตว์ยังมีในทางอีกฝั่งหนึ่ง ก่อนออกไป เขาใช้สายวัดทิศทางลมโดยเฉพาะเพื่อให้มั่นใจว่าตอนติดตามสัตว์จะไม่ให้สัตว์ได้กลิ่นตัวเองจริงๆ แล้วในช่วงแรกเขาไม่ได้คิดว่าจะจับเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว เขาต้องทำความเข้าใจพฤติกรรมของสัตว์ทั้งหมดในพื้นที่นี้ก่อน จากมูลสัตว์บนพื้นและรอยเท้าจำนวนมาก เขาก็พบฝูงละมั่งอยู่ข้างหน้าอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีรอยเท้าของตัวที่แยกออกมา และในตอนนั้นเอง เสียงดังมาจากพุ่มหญ้าในระยะไกลอีกครั้ง พอหันไปดูก็พบว่ามันคือควายแอฟริกา ดูเหมือนว่าการได้ยินและสายตาของสัตว์เหล่านี้ช่างไวมาก การล่าเหยื่อจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่นานเขาก็พบม้าขาแดงตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้า ต้องบอกเลยว่าทรัพยากรสัตว์ในพื้นที่นี้ช่างอุดมสมบูรณ์จริงๆ แต่ว่าในทางกลับมาที่แคมป์อีกฝั่งด้วยมือเปล่า ไม่มีอะไรติดตัว ขณะที่บาฮาออกไปค้นหาและเจอขี้ละมั่งกองหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นวัสดุสำคัญสำหรับการดำรงชีวิตของเขา เขาจึงกลับไปที่แคมป์อีกครั้งเพื่อเริ่มภารกิจจุดไฟครั้งที่สอง แม้สภาพแวดล้อมรอบๆจะแห้งแล้งมาก แต่เขาก็ไม่สามารถก่อกองไฟได้เลย เพราะมูลสัตว์ไม่ได้แห้งมากนักจึงถูอยู่นานก็ยังไม่เกิดผล แม้แต่ลิงจากฝั่งตรงข้ามยังวิ่งมาดูเขา ถ้ายังจุดไฟไม่ได้อีก อาจจะต้องกลับบ้านก่อนเวลาเพราะไม่มีน้ำจืดดื่ม บาฮาหาแผ่นไม้แห้งใหม่ แล้วก็ลงมือทำงานต่ออีกทั้งบ่าย หลังจากพยายามอย่างไม่ลดละอยู่หลายชั่วโมง ในที่สุดเขาก็จุดกองไฟเล็กๆขึ้นมาได้สำเร็จ โอ้โนมันไม่ง่ายเลยจริง ฮ่าฮ่าถ้ารู้อย่างนี้น่าจะพกหินจุดไฟมาด้วย ในตอนนี้เอง เขาถึงได้ตระหนักว่าการเอาตัวรอดคนเดียวนั้นยากแค่ไหน เมื่อมีแหล่งไฟช่วย บาฮาก็รีบต้มน้ำจืดหนึ่งหม้อ ดื่มจนท้องอิ่มเต็มที่ อย่างน้อยคืนนี้น่าจะผ่านไปได้ ต่อไปเป็นคิวของชายแก่ ห้าสิบสี่ ปี ดอกเขาใช้เวลาวันครึ่งแก้ปัญหาที่พักเรียบร้อย พอเขากำลังจะพักผ่อน จู่ๆก็มีเสียงเคลื่อนไหวมาจากยอดเขาตรงข้าม เมื่อซูมกล้องเข้าไปดู ปรากฏว่าเป็นม้าลายตัวหนึ่งที่หลงฝูง ต้องบอกเลยว่าทรัพยากรสัตว์ในแอฟริกานี่สุดยอดจริงๆ ดังนั้นดักจึงวางแผนจะนำธนูไปด้วย เพื่อไปทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม รอบๆและนี่คือสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสุดยอดคนเก่งระดับมืออาชีพในชีวิตประจำวันยังเป็นโปรแกรมเมอร์อีกด้วยเนื่องจากตัวเองสนใจการทำกิจกรรมกลางแจ้งจึงได้เรียนรู้ทักษะการเอาตัวรอดที่ยอดเยี่ยมด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นการสร้างที่พักหรือทำกับดักก็เชี่ยวชาญทุกด้านที่น่าทึ่งกว่านั้นเขายังสามารถสร้างเครื่องจักรที่ซับซ้อนได้เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวของโปรแกรมเมอร์วิศวกรและผู้เชี่ยวชาญการเอาชีวิตรอดกลางแจ้งความสามารถโดยรวมของเขาน่าทึ่งมากไม่นานเขาก็พบลำธารเล็กๆข้างหน้าที่ที่มีแม่น้ำย่อมมีชีวิตอยู่เสมอและก็เป็นไปตามคาดมีปูตัวหนึ่งกำลังเดินอยู่ในน้ำดักใช้ลูกธนูยิงจับปูได้อย่างง่ายดายดูเหมือนว่าที่นี่จะมีปูอยู่เยอะเลยสุดท้ายจับได้ปูสองตัวเขาจึงรีบกลับไปที่แคมป์เพราะจะนำไปทำซุปเขาเลยใส่หญ้าควายลงไปด้วยรากและใบของพืชชนิดนี้สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยหลังจากทำอาหารเสร็จเต้าก็เริ่มเพลิดเพลินกับมื้อกลางวันการรับประทานโปรตีนและวิตามินทำให้เขากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเวลาเดินผ่านไปอย่างรวดเร็วถึงวันที่สามบาฮากำลังเร่งรีบเตรียมอาหารเช้าจนถึงตอนนี้เขายังไม่ได้กินอะไรเลยเพราะเมื่อคืนเขานอนหนาวจนแทบทนไม่ไหวสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือสร้างที่พักให้เสร็จสำหรับเขาแล้วพื้นฐานคือแค่สามารถกันลมกันฝนได้ก็พอตัดกิ่งไม้จากพุ่มไม้มาเป็นกองบาฮาตั้งใจใช้กันน้ำไม่สร้างเต็นท์ขึ้นมาจริงๆแล้วจากสภาพแวดล้อมรอบๆก็เห็นได้ไม่ยากที่นี่พื้นฐานคือพอฝนตกก็จะท่วมแน่นอนแต่เห็นได้ชัดเจนบาฮาไม่ได้ตระหนักถึงปัญหานี้ในไม่ช้าเขาก็สร้างที่พักรูปกรวยเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็สามารถเข้าไปนอนพักค้างคืนได้แล้วเมื่อเทียบกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นโคตันยังมีปลาดิบเหลืออยู่บ้างดังนั้นเขาจึงมีเวลาและพลังงานเพียงพอที่จะออกไปล่าสัตว์ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดคือเพิ่งเดินขึ้นเขาได้ไม่นานก็มีสัตว์สีเทาวิ่งผ่านพุ่มไม้ข้างหน้าไปเมื่อมันเห็นตัวเองแล้วก็รีบวิ่งหนีขึ้นไปบนยอดเขาโคตันเพิ่งรู้ตัวว่าสัตว์ในพื้นที่นี้ระวังตัวมากการจะล่าสัตว์ใหญ่ในเวลาอันสั้นยังคงเป็นเรื่องยากเขาจึงกลับไปที่แคมป์เขาทำได้แค่ต้มปลาดุกที่เหลือเป็นซุปกินไม่มีเกลือไม่มีเครื่องปรุงใด ฮ่าฮ่ารสชาติของซุปปลาชามนี้ก็พอจะนึกออกเพื่อสิ่งนี้โคตันถึงกับใช้ไม้ทำช้อนขึ้นมาพอทำเสร็จแล้วลองชิมคำแรกโอ้ไม่นะรสชาตินี่มันสุดยอดจริง ฮ่าฮ่าน้ำมันปลาที่ละลายด้านบนเหมือนราดน้ำเลยกลืนลงไปยากมากกินไปตั้งนานโคตันก็ยังกลืนไม่ลงเฮ้อในป่าแบบนี้มีอะไรกินก็ดีแล้วถ้าเลือกกินแบบนี้คงยากที่จะรอดกลับไปได้ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายชื่อว่ากลาสตอนนี้เขาได้เตรียมเงื่อนไขพื้นฐานสำหรับการอยู่รอดแล้วภารกิจหลักตอนนี้คือการหาอาหารระหว่างทางเขาได้พบก้อนหินแตกจำนวนมากริมลำธารหินชนิดนี้มีความแข็งแกร่งสูงมากสามารถนำมาใช้ทำอาวุธได้และนี่คือหนึ่งในทักษะการเอาชีวิตรอดที่กลาสเชี่ยวชาญเพราะในชีวิตประจำวันเขาเป็นครูที่สอนทักษะดั้งเดิม ด้วยมือที่ชำนาญของเขาเองเขาสามารถสร้างเครื่องมือในการล่าสัตว์ได้มากมายแม้แต่เบ็ดตกปลาหลากหลายรูปทรงก็ทำได้นอกจากนี้ยังมีหอกและเครื่องมือระยะไกลอื่นๆเช่นปืนเป่าลมก็ไม่ใช่ปัญหาแค่จากจุดนี้คาดว่าน่าจะเหนือกว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆส่วนการเลือกสถานที่ตั้งแคมป์กราดพบต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเขาวางแผนใช้ลำต้นไม้ที่มีอยู่แล้วเป็นหลังคาของที่พักพิงจากนั้นจะสร้างเตาผิงและเต็นท์ใต้ต้นไม้งานใหญ่ขนาดนี้แน่นอนว่าเสร็จไม่ทันในเวลาอันสั้นขณะที่กราสนอนพักอยู่บนพื้นจู่ๆก็ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวในพุ่มไม้ร รอบๆกลัวว่าจะเป็นสัตว์กินเนื้อบางชนิดเขารีบเข้าไปตรวจสอบน่าเสียดายเดินวนรอบหนึ่งแต่ไม่พบอะไรเลยเมื่อค่ำคืนมาถึงไม่คาดคิดว่ากลางดึกมีแรดตัวหนึ่งวิ่งออกมานอกพื้นที่จนถึงเช้าวันถัดมาโชคดีที่มีไฟกองช่วยปกป้องกล่าวไม่ได้รับบาดเจ็บ เขาจึงตัดสินใจไปดูรอบๆว่ามีร่องรอยของสัตว์เล็กๆหรือไม่ในขณะเดียวกันก็มาถึงฝั่งของคอลตันสามวันที่ผ่านมาเขานอนบนพื้นมาตลอดสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะยังไม่พบสถานที่ที่เหมาะสมในการสร้างที่พักถาวรดังนั้นเขาจึงต้องฝืนร่างกายที่อ่อนแอพยายามหาดูว่าจะเจอที่ตั้งแคมป์หรือไม่เมื่อมาถึงบริเวณพุ่มไม้ที่อยู่บนพื้นที่สูงโคตันก็เริ่มเก็บรวบรวมวัสดุเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานแต่เขาเพิ่งเริ่มทำได้ไม่นานความอ่อนล้าของร่างกายก็ทำให้เขาต้องหยุดพักอยู่ข้างๆจริงๆแล้วกิ่งไม้ข้างๆมีเนื้อปลาแขวนอยู่เต็มไปหมดแต่เจ้าตัวนี้กลับเลือกกินมากเกินไปปลารมควันธรรมดาเขาก็ไม่กินเลยแค่ได้กลิ่นปลารมควันก็ทนไม่ไหวแล้วนี่ทำให้โคตันเริ่มสงสัยว่าตัวเองเหมาะที่จะมาแข่งขันหรือเปล่าแม้ว่าเริ่มต้นจะตกปลาได้แต่เขากลับไม่ดีใจเลยสักนิดเขานั่งลงบนพื้นและคิดอยู่นานพูดเรื่องไร้สาระมากมายต่อหน้ากล้อง สุดท้ายคิดไปคิดมาก็หยิบโทรศัพท์ดาวเทียมออกมาพร้อมกับเรืออชอที่แล่นมาด้วยความเร็วสูงคนคนนี้ชัดเจนว่าเสียโอกาสเปล่าอย่างน้อยในฐานะผู้เชี่ยวชาญการเอาชีวิตรอดไม่นึกว่าจะเลือกกินขนาดนี้คุณมีเวลานี้ให้โอกาสคนอื่นไม่ดีกว่าหรือในที่สุดก็เก็บกระเป๋าเรียบร้อยโคตันกลายเป็นผู้แข่งขันคนที่สองที่ถอนตัวและการแข่งขันต่อไปเพิ่งจะเริ่มต้นมารอดูกันเถอะ